Vivi ไปไหนมาสวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้โอ้ยวุ่นวายตั้งแต่เมื่อวานนี้ เพราะว่าคน แล้วก็มีเพื่อนๆเขาทยอยมาเอาของไปไหนมาจ้า Vivi Vivi ไปสวนมาเห็นไหม สวน เพื่อนเขาก็มาฝากเขาก็มา เอาของที่เพราะว่า Vivi เอาอะไรไปไม่ได้ไงเขาขนของไป เขาเก็บขนของเหลือแต่ความว่างเปล่าแล้ว ถั่ว ดูสิ ตำก็อร่อย ถั่วมีสีม่วงด้วยสีเขียว มีอันนี้ แตงไม่สวยแต่มันเป็นหวานหวานแต่มัน แตงธรรมชาติไงคะ ปลูกพริกปลูกแตงมาวันนี้ มาจากสวนแล้วทำไมล่ะ Vivi หิวข้าวมาก นานๆเนาะ ผัดกะเพรา ฝรั่งก็ชอบนะแต่เขาไม่ใส่พริกเนาะกะเพราไก่ไข่ดาวนะคะ ผัดส่วนตัว ผัดไม่เยอะใส่ถั่วเพราะไปเก็บถั่วสดๆมา ผัดกะเพรา Vivi เอา ไม่ใส่น้ำมันนะ ไข่ดาวไข่ดาวลูกหนึ่งแตก กะเพราไก่ไข่ดาวจ้ะ ไปเลยราดเลยราดเลย ราดเลยจ้าราดเลย กะเพราไก่ไข่ดาวเสร็จแล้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 วหิวข้าวไปสวนมานี่ ไปดูไอ้ เพราะว่ามีคนมาเรื่อยๆก็จะดูด ฝุ่นเก็บข้าวเก็บของแล้ว โอ้ยอันนี้กระทะอันนี้ต้องใช้ไม้สิจ้ะ วิจะเทลงเลยแล้วก็ ไข่ดาวก็ จวดจาดฟาดฟาดบึ้มลงเลยนะคะ กะเพราไก่ไข่ดาวมาเลย หิวข้าวเทแบบบึ้มบึ้มลงไปเลยเครื่องเน็ตเน็ต กะเพราไก่ป้า คือจานใหญ่จะจะกินหมดบ่นอเทลงไปบึมบึมเลย <laughs> ขากล้องอยู่ไหนไม่มีขากล้อง แล้วไข่ดาวเลยจ้าไข่ดาว ไข่ดาวก็เทบึ้มบึ้มเลยอันนี้ ถ้าไม่อันแตกเอาออกก็ได้ กะเพราไก่ไข่ดาว เมนูเร่งด่วนเมนูจานเดียวใช่ไหมคะ เมนูเร่งด่วนจานเดียวไข่ดาวเดี๋ยวเทลงไปเหมือนกัน เป็นจังใดเนาะ เป็นเวิร์นเวอร์ Vivi เป็นเวิร์นเวอร์เพราะว่า ใกล้จะวันใกล้จะถึงวันกลับบ้านแล้วยิ่ง ยิ่งเป็นตกใจ เป็นตกใจ Vivi เป็นตกใจ เอาไข่ดาวก็จงแตกว่ะ อย่างนี้แหละเวลาอ่ะ น่าจะไปเอาขากล้องมา ปึ๊บ เอาไข่ดาวอันหนึ่งล่ะ ไข่ดาวอันหนึ่งจะเอาไข่สองไข่หรือเอาไข่เดียว กะเพราไก่ไข่ดาว ไปสวนมาแล้วก็ไปดู นะคะทานง่ายๆอุ้ยคือหอมแท้คือหอมแท้ ไข่ดาวอันนึงอยู่อ้าวไข่ดาวอันหนึ่งอยู่ในละบัดนี้ ไข่ดาววิเวียนหนึ่งอยู่ไหน กะเพราไก่ไข่ดาว ไข่ดาวอันหนึ่งก็เทเบื้องลงไปเลย บึ้มบั้มบื้ย ปาดจวดจวดฝาดบึ้มเลยเด้อ มาเลยมาเลยค่ะมาเลยเฮ้ย กะเพราไก่ไข่ดาว เมนูนี้ อยู่บ้านเราเนาะมัน ที่ไหนก็อร่อยใช่ไหมบ้านเราเร่งด่วนบางคนสั่งง่ายๆจานเดียวจานด่วนใช่ไหมคะ กะเพราไก่ไข่ดาวไปเลยค่ะ มาเบิ่งเด้อบัดนี้วิจะผัดผักตำแตงดูแตง แตงอีมาลองป้องแป้ง <laughs> แตงแตงอีมาลองป้องแป้งแตงมันคืองูแท้ แตงจากสวนมันเป็นบีโอไปกินข้าวไปด้วย เก็บของไปด้วยมือหนึ่งวันนี้ยุ่งยุ่งค่ะเพราะว่าเรื่องบ้าน เก็บของแล้วก็ ใครอยากได้อะไรก็ก็มีมีเพื่อนๆเขาทยอยมา พวกเสื้อผ้าพวกอะไรวีวีไม่เอาไปค่ะ มามามา เก็บของไปด้วย จะเหลือแต่ห้องเปล่าๆนะคะ ยี่สิบเก้าเดือนหน้าก็บินแล้ว อุ้ยก็เป็นตาเสียบแท้วีวีว่าก็หอมกุ๊บ เมนู จานด่วนนะคะไม่ต้อง บางครั้งเราชีวิตก็ยุ่งยากกันแล้วมีไก่ มีหมูสับก็ผัดกะเพราปุ๊บปั๊บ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  จานด่วนไปเลยจ้าจานด่วน